พร้อมนะไม่ได้บังคับนะ ต้องเน้นก่อนไม่ได้บังคับบางคนหาว่าผมบังคับไม่ใช่ผมไม่ใช่บังคับใคร อยู่ที่ตัวเราว่ามันอยู่ที่เงินในกระเป๋าคุณนะถ้าคุณว่าคุณปิดปีใช่ไหมโอกาสมันมาแล้วแล้วก็คุณอยากไปเที่ยวคุณก็จองไว้ก่อนจองคุณจะทำยอดวันไหนคุณก็ภายในมันอะไรก็เกิดขึ้นได้วันสมมติจองวันนี้1,000พรุ่งนี้มะรืนคุณอาจจะมีรายได้เข้ามาผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ มันอาจจะมีเข้ามาก็ได้ ถูกไหมครับ แต่วันนี้ถ้าเรามีเงิน 1,000 เราจองไว้ก่อนมันเป็นโอกาสดีที่เราบอกจองเฉพาะในแคมป์มันได้โปรตรงนี้ไง ไม่ได้ตรงนี้แต่ถ้าหลังแคมป์มันไม่ได้แล้ว โอเคไหม ผมมีใบให้จองตรงนี้ <laughs> ใครจะจองก็มาบอกผม ภายในคืนนี้ ทางโน้นทางฝั่งไอ้กิ๊กก็ทำงานแยกกันทำหลานสาวผมนะไอ้กิ๊กกับมันก็ปิดบีของพี่กุจพรเข้ามาคนอาจารย์อุดมรัตน์ซึ่งเขาก็ผมก็เป็น consult ทุกวันอาจารย์เขาเป็นอาจารย์เขา เกษียณไม่ใช่เกษียณนะเขาลาออก ตอนแรกเขาไม่มาไม่คิดจะมานะ ผมไปคุยท่าไหนไม่รู้เขาชอบผมมากเลย เป็นเพราะอาจารย์นะเนี่ยอะไรผมไม่รู้ผมก็คุยตามภาษาผมนะตามภาษานักธุรกิจนะ ฟังอาจารย์แล้วเป็นคนหนูเขาฟังแล้วมันใช่เลยเขาบ้างไงนะเพราะเขาเป็นครูบาอาจารย์นะคนสอนคนนะ ไม่ใช่ว่าคนจะเชื่อใครง่ายเนาะคุณโชค เหมือนพี่โคจพรเหมือนกัน โคจพรนะเขาก็โอเคกับผมแล้วก็ผมก็แนะนำเขาทำอย่างนี้นะเขาก็เลยขึ้นมันทองคำมาทั้งคู่เลยมางวดแล้วมาสองคนก็เป็นทั้งคู่ ผมบอกคุณต้องทำถ้าคุณจะทำจริงๆเนี่ยผมบอกผมไม่พูดเล่นนะถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องลุยไปเลยอย่ามารอ ถูกไหมจะรอทำไมเพื่ออะไรเหมือนคุณจะเปิดร้านอาหารนะถูกไหมโชค คุณก็เปิดไปเลยตัดสินใจทำไปเลย แต่ที่นี่มันไม่มีวันเจ๊งไงทำแล้วมันโอเคอ่ะคุณซื้อสินค้าคุณได้สินค้าไปกินได้ใช้ใช่ไหมซื้อของได้ของอ่ะ ไม่ใช่ซื้อมาลงแรงเอาเงินมาลงไม่ได้อะไรเลยอันนี้เขาเรียก money game อันนี้เขาเรียก money game ถูกไหมโชค เดี๋ยวนี้มันซื้อของได้ของอย่างน้อยคุณได้สุขภาพตัวเองอ่ะโอเคป่ะไม่สูญหายไม่เสียอะไรเลย ผมนี่ของผมที่บ้านน่ะผมก็ไม่กินถามน้องเดียดิกองมาเดินเดินเดินกินผมบอกลูกแล้วว่าแต่ก็ไม่ยอมกิน ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะถ้าป่วยอะไรก็ไปส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวจบนั่นแหละมันก็กินทุกคนอยู่บ้านกองเห็นเรากินมันก็กินจริงไหม มันช่วยได้จริงนะ น้องเดียไม่โกหกไม่คุณน้องเดียแต่ก่อนนะกินยาลดน้ำหนัก กินแล้วบ้าบอคอแต่มาไล่ตีไล่ตบผมทั้งบ้านนะดูดิแต่ประจำวันนี้กินนะ ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นปกติเหมือนคนเราธรรมดาเรื่องจริงนะ แต่ก่อนนะโหอยู่ใกล้ที่ไหน ด่าผมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่รู้จักผมด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> สบายมาร้องเพลงเห็นไหมผลิตภัณฑ์นี้มันดีจริงๆนะมันช่วยได้จริงๆผมไม่ได้ยอนะ ก็ลุงก็เป็นมะเร็งก็ยังหายเลยอะ ผมคิดว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มันได้ทำให้ผมมารวยได้มันได้จริงไงปะมันโอเคอะเพราะการที่เราจะทำเครือข่ายเราต้องเลือกเดี๋ยวสินค้าต้องดีก่อนที่แม่โชค คือสินค้ามันต้องตอบโจทย์ก่อนนะไม่ใช่มาเฮ้ยมาอะไรก็ไม่รู้อะไรกินแล้วก็บ้าบออะไร <laughs> จริงไหม อันนี้เขาบ้าแล้วหายเงี้ย จับผีเป็นคนนะโอเคป่ะ
ผมขออนุญาตเนาะ
จ้ะ ขอบคุณครับ
ผมขอฝาก
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวรายละเอียดมานั่งคุยกันนะ ขอบคุณมากครับคุณโชครูปหล่อ โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฮปปี้เขาปิดวีแล้ว จบเนี่ยอย่างนี้แหละเขาเรียกนักธุรกิจตัวจริงเนี่ย เขาสนใจจริงๆเนี่ยโอเคเลย สุดยอดสุดยอด เนาะวันนี้ตกลงจะจองไหม เนี่ยผมพยายามจะวกเข้ามาหาตรงจอง และเสียว่าไงเสียตัน มาควักมาคนละพัน <laughs> อะไร ไม่เป็นไร ก็ไปก็ไป
คุยโทรศัพท์
จ้ะ จ้ะเขาไม่ค่อยสบายไม่เหรอเขาเหนื่อยเขาเต้นเยอะไปหน่อย โอเคนะตามนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยฝันดีทุกคนพรุ่งนี้อีกไม่เกินก็หวยออกละอย่าลืมไปซื้อ797คุณเล่นแล้วก็82